สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ ด้วยคนถามมาหลายอีสานบ่เจ้าก็พยายามตามหาตามหาจนเจอ นี่มื้อนี้เอามาให้พี่น้องครับ ภูมิแพ้ครับ คนเป็นกันเยอะ คนเป็นกันหลาย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอให้พี่น้องแชร์ให้คนอื่นได้รู้นำเด้อก่อนสิเบิ่งนะครับนะ ไอจาม คัดจมูก น้ำมูก ขี้มูกขี้ตานี่อย่างเนี่ยไหลน้ำตรงน้ำตาไหลนะคันรอบดวงตาระคายเคืองตามใบหน้าตามตรงตามโตเสียพี่น้องเนาะแน่นหน้าอกหายใจบ่อิ่มแล้วแต่แต่ละคนสิเป็นเนาะพี่น้องเพราะว่าอาการนี่มันแล้วแต่คนแพ้นั่นคือเป็นผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้นะถ้าเขาไปเจอสิ่งที่เขาแพ้สิอาการต่างๆสิออกมาทันทีนะพี่น้องเพราะว่าแล้วก็โรคอันนี้รักษายากนะแต่ว่าอันนี้อีสานบ่เจ้าบ่ได้โมเมไปถามไปหามาจากคนที่เป็นแล้วคนรักษาหายแล้วเอาสูตรเพิ่นมาอันนี้การันตีว่าหายครับการันตีว่าหายครับอันนี้อิหลีฝนมันก็ตกเนาะ <laughs> ออกไปใส่บ่ได้ <laughs> โรคอันนี้บ่ได้หายง่ายๆนะพี่น้องต้องอาศัยประพฤติตัวเองนะให้เป็นกิจวัตรที่เขาต้องคิดเสมอว่าเขาต้องรักษาโรคนี้ไหมให้มันหายนะครับบัดที่นี่เบิ่งเลยว่าวิธีเฮ็ดวิธีทำอีสานบ่เจ้าสิบอกบักกูดบักกูดอย่างเดียวนะครับอันนี้สมุนไพรบัดที่นี่ก็น้ำผึ้งอันนี้คือน้ำผึ้งเด้อน้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวบัดที่นี่เบิ่งอีขั้นตอนอีสานบ่เจ้าสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อทีละขั้นตอนนะครับล้างน้ำสะอาดอย่างดีนะพี่น้องบัดที่นี่เขาก็สิมาหั่นหั่นบางๆนะพี่น้องนะหั่นบางๆเอาทั้งเอาทุกส่วนนะครับเอาทุกส่วนเบิ่งดีๆเฮาก็สิได้เป็นส่วนบางสินะพี่น้องเนาะเม็ดก็บ่ต้องเอาออกนะใส่เบิดทุกส่วนทุกอย่างของลูกมะกรูดนะครับนี่ใส่ขวดโหลใส่ขวดอีหยังก็ได้เด้อที่เฮาต้องหมักต้องดองไว้นะครับนี่เฮ็ดเป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับเอาต้องใส่ขวดโหลหรือว่าขวดอะไรก็ได้นะครับใส่ขวดโหลที่มันมีฝาปิดนะเด้อพี่น้องต้องเฮ็ดหลายๆนะครับเฮ็ดหลายๆแล้วก็เบิ่งตามขั้นตอนที่เฮาสิดองด้วยน้ำผึ้งนะครับเฮาก็เทน้ำผึ้งลงไปนี่น้ำผึ้งนะครับเป็นแนวทางนะพี่น้องเอาบักกูดใส่ขวดโหลหรือว่าขวดหยังก็ได้นะครับแล้วก็เอาน้ำผึ้งลงไปให้น้ำผึ้งท่วมท่วมบักกูดท่วมเนื้อบักกูดนะครับแล้วก็หมักไว้ ยี่สิบถึงสามสิบมื้อถ้าสิให้ดีควรสิสามสิบมื้อขึ้นนะครับ สามสิบมื้อขึ้นนะครับดองปิดไว้ยังสั้นแหละนะ แล้วเราไปปั่นปั่นให้ละเอียดเลยพี่น้องนะ ปั่นผสมกันเลยทั้งมะกรูดทั้งน้ำผึ้งนะปั่นละเอียดแล้วก็เก็บใส่ขวดไว้ ใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้นะครับวิธีการกินคือกินมื้อละซ้อนโต๊ะซ้อนซ้อนยังเสียบวงบ้านเฮาน่ะ มื้อละซ้อนโต๊ะตอนเช้าก่อนอาหารแล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำอุ่นนะครับ ทุกมื้อนะครับทุกมื้อกินต่อเนื่องนะครับ สองเดือนสิรู้สึกว่าเฮานี่ดีดีขึ้น พวกอาการแพ้ต่างๆภูมิแพ้อย่างต่างๆสิลดลงอีหลีนะครับนี่คืออย่างหน่อยนะครับสองเดือนแต่ว่าดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยอันนี้คือ โตเพิ่นที่เฮ็ดมารักษาตัวเองมาด้วยสมุนไพรบ้านเฮาง่ายๆนะอันนี้เพิ่นหายแล้ว อันนี้หายอีหลีนะครับ ถ้าแบบหายขาดจุดปุ๊ด คือหกเดือนนะพี่น้องหกเดือน นี่ภูมิแพ้ก็จังว่าล่ะมันเป็น อาการเป็นโรคที่รักษายากก็ต้องอดทนแน่ใช้เวลาแน่นะครับอันนี้ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเดี๋ยวมันก็หายเฮากินต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกมื้อนะครับอันนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคน สูตรนี้อีสานบ่เจ้าพยายามหามาตัวโดนแล้วเพื่อสิพ้อเพื่อสิเห็นเพื่อสิไป พึ่งไปถามเพิ่นมานะอันนี้ได้ผลอีหลีพี่น้องนะเกินคาดด้วยสมุนไพรบ้านเฮาเองนะครับ สรุปอีกทีนึงเด้อพี่น้องเอาบะกรูดบะกรูดมาหั่นเป็นแว่นแล้วก็ดองด้วยน้ำผึ้งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบมื้อแล้วก็มาปั่นให้ละเอียดแช่ใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้กินได้ทุกมื้อต้องกินทุกมื้อมื้อละช้อนโต๊ะ ตอนเช้าก่อนอาหารแล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นหนึ่งแก้วนะครับทุกวันนะครับอันนี้โรคภัยไข้เจ็บภูมิแพ้ทุกอย่างจบเลยครับ ก็บอกแล้วว่าช่องอีสานบ่เจ้ามีสมุนไพรดีเฮ็ดเพื่อพี่น้องเฮ็ดหาประโยชน์มาเพื่อพี่น้องโดยเฉพาะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง สวัสดีครับ